นวัตกรรมโนนสะอาด เทศบาลตำบลอัจฉริยะ Smart Municipal District ชีวิตดีๆที่โนนสะอาด สภาพพื้นที่ตำบลโนนสะอาด เน้นไร่นา ไร่อ้อย ทุ่งนา และคนทำไร่นา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลโนนสะอาด โนนสะอาด เทศบาลตำบลอัจฉริยะ มีเป้าหมายในการพัฒนาการบริการประชาชน ให้เข้าถึงการบริการของภาครัฐทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ทุกกลุ่มอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย ไม่ว่าอยู่ส่วนใดของตำบล สามารถขอรับการบริการผ่านสมาร์ทโฟนอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งจุดเด่นของนวัตกรรมนี้คือ การดูแลประชาชนได้ครอบคลุมทุกช่วงวัย ตั้งแต่เกิดจนถึงวัยผู้สูงอายุ เข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ได้ดูแลประชาชนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โนนสะอาดเทศบาลตำบลอัจฉริยะ อัจฉริยะที่ 1 e-Smart Service การบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว การบริการที่ครอบคลุมตั้งแต่เด็กแรกเกิด จนถึงผู้สูงอายุ เป็นนวัตกรรมที่รวมงานบริการหลาย ๆ งานไว้ที่จุดเดียว ทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว
e-Smart Service หรือการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เป็นนวัตกรรมนะครับการให้บริการนะครับงานราชการของเทศบาลตำบลโนนสะอาดนะครับแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะครับรวบรวมไว้ที่จุดเดียวผ่านทางระบบดิจิตอลหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์จากเดิมที่เทศบาลตำบลโนนสะอาดมีการให้บริการผ่านทางช่องทางเดียว ก็คือการกรอกเอกสารหรือระบบ paper นั่นเองนะครับแต่เนื่องด้วยบริบทพื้นที่ของเทศบาลตำบลโนนสะอาดมีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีความห่างไกลจากสำนักงานเทศบาลทำให้นะครับไม่สะดวกในการเดินทางมาที่เทศบาล e-Smart Service นี้นะครับก็จะเป็นระบบเครื่องมือที่สามารถที่จะทำให้นะครับประชาชนและก็เทศบาลมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ติดต่อสื่อสารกันนะครับผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือเพียงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ
อัจฉริยะที่ 2 Smart Kid ระบบดูแลเด็กปฐมวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดทำทะเบียนเด็ก เช็คชื่อ และรายงานกิจกรรมในแต่ละวัน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะสำหรับการใช้นวัตกรรม Smart Kid นะคะซึ่งตอบโจทย์นะคะปัญหาของคุณครูได้ดียิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งการใช้ smart ตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะรายงานในกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้ปกครองรับทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าเรียนของเด็กๆ ตรวจสุขภาพร่างกายก่อนเข้าเรียนนะคะ การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง หรือแม้กระทั่งการประเมินพัฒนาการต่างๆ หรือกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวันนะคะผู้ปกครองจะได้รับทราบในกิจกรรมการเรียนการสอนของลูกๆ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ปกครองมากยิ่งขึ้นนะคะ
อัจฉริยะที่ 3 Smart iPole การบริหารจัดการระบบไฟฟ้าสาธารณะอัจฉริยะ เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว ตรงจุด มีพิกัดไฟฟ้าเสียที่แม่นยำ ประชาชนในพื้นที่มีความพึงพอใจ ไฟฟ้าส่องสว่างให้มีแสงสว่างมากพอในยามค่ำคืน เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
สำหรับ Smart iPole นะครับหรือเสาไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะอัจฉริยะนะครับหรือการแจ้งซ่อมไฟฟ้าผ่าน QR code นะครับผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามา เพื่อให้ทราบถึงสถานที่แล้วก็เจ้าที่นะครับสามารถไปซ่อมทำได้อย่างแม่นยำเพียงแค่ 1 หรือ 2 วันทำการเท่านั้นที่เราได้รับแจ้งเข้ามา ก็สามารถที่จะปฏิบัติงานเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเสาไฟฟ้าต้นนั้นๆสำหรับปีนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้พัฒนาขึ้นมาโดยการมีการโต้ตอบนะครับ Smart iPole นะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับมีผู้ใช้บริการมากที่สุดนะครับ
อัจฉริยะที่ 4 Smart Pet การดูแลจัดการสัตว์เลี้ยง ฐานข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนสุนัข แมว ข้อมูลที่อยู่ พิกัดที่ตั้งของเจ้าของสัตว์ เพื่อการบริหารจัดการวัคซีนได้ดี ด้านปริมาณคุณภาพเพียงพอในสภาพจริง
Smart Pet เราสามารถดูข้อมูลของสัตว์เลี้ยงดูประวัติ การฉีดวัคซีนและง่ายต่อการติดตามค่ะ
อัจฉริยะที่ 5 Smart EMS NSA การเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการรถฉุกเฉิน การให้บริการเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว ลดความเสี่ยงชีวิตของผู้ป่วย อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ต้องการตำแหน่งที่แม่นยำ เพื่อลดเวลาในการเดินทาง บันทึกฐานข้อมูลการปฏิบัติงานประจำวัน ลดเวลาการจัดทำเอกสารต่างๆ อัจฉริยะที่ 6 Smart Care การจัดการระบบสุขภาพอัจฉริยะ การจัดเก็บฐานข้อมูลสุขภาพของผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุและผู้พิการ ไว้ในระบบดิจิทัล บูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนคูน และบ้านหินตลาด รวมถึงอสม.ในพื้นที่
ค่ะสำหรับอสมนะคะ ตั้งแต่มี2 Smart เข้ามาคือสะดวกสบายในการใช้งานมากค่ะ คือ Smart Care และ Smart Pet ส่วนของ Smart Care นะคะ เราสามารถดูข้อมูลดู ประวัติการรักษาและจำนวนของผู้ป่วยและผู้สูงอายุในตำบล
ตั้งแต่ได้นำระบบ e-Smart Care เข้ามาใช้ในรพ.สต.แห่งนี้นะครับประโยชน์ที่ได้นำมาใช้เช่นนะครับการติดตามกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเกิดความรวดเร็วนะครับในการค้นหาเกิดความสะดวกสบายการจัดการข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับ
ทั้ง3 smart นี้นะครับก็ทำให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน และก็สามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับการเข้าถึงบริการทั้งด้านของสิ่งแวดล้อมและด้านสุขภาพได้อย่างทั่วถึงขอบคุณมากครับ
จากความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมที่ผ่านมานำไปสู่การเปิดเป็นศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการทำงานให้แก่หน่วยงานที่ให้ความสนใจเป็นต้นแบบในการพัฒนานวัตกรรมให้จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งจากที่ผ่านมาสามารถสร้างเครือข่ายได้มากมายทั้งเครือข่ายในหมู่บ้าน 17 หมู่บ้านและหน่วยงานต่างๆได้แก่ สถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง ที่ทำการปกครองอำเภอศรีบุญเรืองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนคูนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหินตลาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดหนองบัวลำพู องค์การบริหารส่วนตำบลกุดธาตุจังหวัดขอนแก่น เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงจังหวัดมหาสารคาม ศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นอัจฉริยะยังทำหน้าที่สำคัญคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของตำบลโนนสะอาดร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมดำเนินการร่วมรับผลประโยชน์ อันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จของเทศบาลตำบลอัจฉริยะ
บทบาทขององค์กรปกครองท้องถิ่น ในการบริการสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชน เป็นบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่พี่น้องประชาชนสะท้อนให้องค์กรท้องถิ่นเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหานั้น จะต้องเป็นปัญหาที่ชัดเจน เป็นปัญหาที่ ลึกสามารถที่จะเข้าแก้ปัญหาได้ตรงจุดตามพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นการประยุกต์ใช้นวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชันที่ทางเทศบาลตำบลโนนสะอาดได้พัฒนามา เพื่อที่จะตอบสนองการบริการพี่น้องประชาชนเหล่านี้ให้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้เปราะบาง กลุ่มผู้ด้อยโอกาส ตลอดทั้งเด็กและผู้ชรา เราก็ให้บริการผ่านในระบบสมาร์ทนะครับ แล้วก็ทำให้การสัญจรทำให้เศรษฐกิจต่างๆนั้นรู้สึกดีขึ้น ปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลโนนสะอาดของเราพัฒนานวัตกรรมมาประมาณ 4-5 ปี แล้วก็จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับองค์กรท้องถิ่นหรือหน่วยราชการอื่นในพื้นที่ หรือต่างพื้นที่มาเรียกเป็นเรียนรู้ แล้วก็นำสิ่งเรียนรู้ตัวนี้ไปพัฒนาในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อไปครับ
เพื่อพี่น้องชาวตำบลโนนสะอาด มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และเข้าถึงบริการอย่างทั่วถึง
e-Smart Service สะดวกรวดเร็วเข้าถึงทุกบริการ